นี้ SIXTY จะมาแนะนำวิธีการพันแฮนด์นะครับ หลักๆเลยคือการพันแฮนด์เนี่ย ผ้าพันแฮนด์จะแบ่งออกเป็น2ประเภทคือแบบ ไม่ ลายเสมอกันนะครับ กับอีกอันนึงก็คือลายแบบ มีด้านเดียวนะครับ วันนี้เราเริ่มแบบง่ายๆก่อน เอาแบบนี้ วันนี้เราเริ่มด้วย Lizard Skin ซึ่งเป็น ผ้าพันแฮนด์ที่พันค่อนข้างง่ายนะครับ วิธีการเริ่มนะครับ สังเกตเขาจะเป็นลายสองด้านอย่างเงี้ยง่ายพันยังไงก็ได้นะครับ เห็นนี่เราเริ่มมาจากครึ่งแฮนด์ก่อนนะครับสตาร์ทแล้วเราจะพันจาก นอกเข้าในสังเกตเทป นะครับ ให้ชนนี่ปึ๊บ สตาร์ทนะครับ พอทบต่อไปเนี่ยเทปจะต้องโดนแฮนด์นะครับ ไม่ใช่โดนผ้า นะครับ มันถึงจะอยู่ ของ Lizard Skin เองเนี่ยผ้าพันแฮนด์เขาจะบอกเลยว่าห้ามดึงนะครับ ก็คือไม่จำเป็นจะต้องดึง แล้วก็นี่นะครับสำคัญ ผ้าพันแฮนด์ นะครับ เป็นสิ่งที่บอกว่ารถคันนั้นสวยหรือไม่สวยนะครับ นี่ ถ้าลายมันโชว์แบบนี้ตอนติดเราต้องติดแบบนี้ให้เท่ากันทั้งสองข้างนะครับ อันนี้สำคัญ บางคันประกอบรถอย่างเทพเลยนะครับ มาตายที่ผ้าพันแฮนด์ นะครับ เราเริ่ม นะครับอันนี้ ปิดตั้งแต่แรกไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่พอดีเราจะได้เอาออก นะครับ นี่ เทปลงบนแฮนด์นะครับ เทปลงบนแฮนด์ ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะสม่ำเสมอกันนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นลายแบบด้านเดียวจะไม่ค่อยยากนะครับ เดี๋ยวลายแบบ ด้านเดียวเดี๋ยวเราจะมาเสนอในวันหลังนะครับ ก็ไปเรื่อย ก็พยายามมองดูด้วยนะครับว่ามันเท่าไหมแล้วก็ มันแตกไหม แตกก็คือจะมองเห็นแฮนด์นะครับ Lizard เนี่ยง่ายสุดแล้ว นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับจำให้ดี เฉลี่ยตรงนี้นะครับว่าเหลืออีกกี่ทบ เราวัดดู1ทบแล้วยังแหว่งแหว่งอยู่นะครับ อย่างนี้ให้เหลือไว้ แล้วกลับรถฟุบ ขึ้นนะครับ ขึ้น เสร็จ ทางนี้ ขึ้นเสร็จนะครับ วก ล่างแล้วมาประกบที่มันยังแหว่งแหว่งอยู่1ข้อที่เราเว้นไว้นะครับ ต้องเหลือ1ข้อนะครับ แล้ว วนขึ้นมาทบดูนะครับ พลึบ นี่แล้วเวลา ปิดนะครับ มันจะไม่แตก นะครับ สวยงาม เราก็ พันต่อไปได้เลยนะครับ เทปลงบนแฮนด์นะครับ นะครับก็ ต้องมีความสม่ำเสมอแล้วก็ดูด้วยนะครับว่าแน่ตรงท้องต้องไม่แตก นะครับ ใกล้จบแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นอีกจุด พอยต์หนึ่งนะครับคือ การจบนะครับสังเกตตรงช่วงเรียวเนี่ย สองฝั่งจะเท่ากันนะครับจะเว้นแบรนด์ก็ได้หรือบางยี่ห้อจะไม่เว้นแบรนด์นะครับเราเอาเรียวนี่เป็นหลัก เราเอาสุดที่มุมนี้แล้วกันนะครับ นี่ จบที่มุม mark เส้นไว้นะครับจุดนี้ เราจะตัดเฉียงมานะครับ จบคือ เฉียงเข้าหาจุดที่จบนะครับ ตัดให้ยาวสัก 3-4 นิ้ว นะครับ จบพันมาสวยแล้วต้องจบให้สวย นะครับ นี่แล้วมันจะ ปลึบ เห็นไหมครับ ตัดเป็นเส้นตรง นะครับ ตรงนี้เหมือนกัน พันแฮนด์สวยไม่สวยนะครับ การติดเทปจบถ้าบางแบรนด์เนี่ย เราใช้เทปพันสายไฟก็ได้จะอยู่กว่าแต่ของลิซาร์ดสกินเองเนี่ย เทปสำหรับจบปลายแฮนด์นะครับเขาจะค่อนข้างเทปสำหรับจบพันแฮนด์เขาจะค่อนข้างเหนียวใช้ของเขาได้เลยนะครับ ปึ๊บ แน่สวยงามครับ ลองทำกันดูนะครับถ้า แล้วเดี๋ยววันหลังเราจะมาโชว์อีกแบบ หน้าเดียวให้ดูครับ